สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋ channel นานมากไม่ได้ปอกมะพร้าวนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงนี่เป็นมะพร้าวกะทินะครับผม วันนี้จะทำขนมตาลนะครับ ขนมตาล <laughs> ใครเคยปอกมะพร้าวเองบ้างคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาเลย ใครเคยปอกมะพร้าวเองบ้าง วันนี้มีรถมาไถไร่ด้วย อาจจะมีเสียงรถไถนะครับทุกคน ใครเคยปอกมะพร้าวไว้ แกงหรือจะทำขนมอ่ะ ว่าแต่ว่าเคยปอกมะพร้าวเองอ่ะคอมเมนต์มาให้รู้หน่อยนะครับ ใครยังไม่เคยปอกก็คอมเมนต์มานะครับว่าเป็นยังไง ซื้อกะทิ กล่องหรือว่ากะทิตลาดนะครับที่เขา ขูดคั้นเอาสดๆนะครับหรือเป็นกะทิกล่อง ก็เป็นวิธีการปอกมะพร้าวนะครับผม ใช้มีดที่มีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่า มันจะ เจาะลงไปถึง เปลือกนะครับมะพร้าวได้ แล้วก็งัดได้นะครับถ้ามีดอ่อนๆนะครับมีดอาจจะงอได้นะ อืม เป็นคอนเทนต์ เป็นคอนเทนต์ปอกมะพร้าวครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จ๊ะเอ๋ channel ทำกินทำขายทำสวนน้อยร้อยอย่างนะครับกับ จ๊ะเอ๋ channel นะครับผม พอเรา เฉาะนะครับรอบลูกแล้วเราก็จะมาฉีกเปลือกมันออกนะ วันนี้ไถไร่มีรถไถไร่ละ เฉาะรอบๆแล้วก็ดึงดึงเอาเปลือกออกอย่างนี้นะ ดูที่ว่าผมจะปอกกี่นาทีเนี่ย ก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับทุกคน แล้วทีเนี้ยตั้งแต่สมัยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังไม่สร้างอ่ะ เขาจะมีการทำกระถางต้นไม้แบบนี้ทุกคน อ้าวใครเคยทำกระถางต้นไม้ ด้วยเปลือกมะพร้าว รู้สึกว่า ต้นเดฟหรือต้นคุณนายตื่นสายอ่ะเนี่ย เนี่ยเขาก็จะเอาเชือกเอาลวดอะไรมาห้อย แขวนแล้วก็เอาต้นเดฟมาผูกอย่างนี้ครับผมงามมากแล้วแขวนมันก็จะสวยใช่ไหมคุณนายตื่นสายหรือต้นเดฟต้นอะไรเนี่ยเนาะ อ่ะเหลือแต่ต้นนี้มัน กี่นาทีแล้วโอ้สามนาที หรือถ้ามืออาชีพน่าจะเร็วกว่านี้นะ ใช้ไม่เยอะครับเอาแค่เนื้อมันไปไปโรยหน้า หน้าอ่า ขนมตาลนะครับผมก็ใช้ไม่เยอะอันนี้ไปตอนต้นไม้ได้นะครับเอาไปแช่น้ำไว้คืนนึงเนี่ย กาบมะพร้าวอ่าขุยมะพร้าวเอาไปสับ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 ก็จะกลายเป็นขุยมะพร้าว แล้วเราก็จะมาก้อน ใช้เวลาก้อนประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีเนาะเนี่ย ใช้เวลาก้อนประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับผม แต่เรา ไม่ประณีตเราก็ผ่าได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผ่านะ ก็ ใช้มีดที่มีน้ำหนักนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถเข้าไปในแก่นกะลาได้ เนี่ยก็มันจะมีอยู่สาม หนึ่งสองสามเนี่ยให้เอานิ้ววางนะครับผม วางแล้วแต่เราวางถนัด เนี่ยวางปิดไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช้ตรงด้านคมนะใช้ตรงหลังมีดนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้นะหลังมีด เนี่ย เนี่ยเห็นไหม น้ำออกมาแล้ว เอ๊ะ หวานไหมทุกคน พอได้ไหม อืม เนี่ย ได้แล้ว <laughs> แล้วแล้วผมก็ทำสำเร็จ <laughs> สี่นาทีห้านาที เนาะเกือบห้านาที ง่ายๆนะครับเทคนิควิธีการปอกมะพร้าว คอมเมนต์มาให้ด้วยนะว่าเคยทำหรือไม่เคยทำนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำอาหารทำกินทำขาย สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับผมโชคดีเป็นของทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ